อีกแล้วเนาะแต่ว่ามันมีมาเลยอัพคลิปแบบวอกแบบนี้มาโดนเลยแหละคิดหอยทุกคนคือการให้ทุกคนคอมเมนต์หาและกเที่นางคะแนนที่จริงมันคอมเมนขออ่างเนาะก็เป็นแบบว่าเขายังแบ่งเวลาไปทันเก่งแหละแต่ว่าต่อไปทุกคนมีคลิปเบิ่งทุกอาทิตย์แน่นอนเพราะว่ามันมีเพิ่มแล้วแล้วก็สีพยายามแบ่งเวลาให้เกง่งก็คือมือนี้เท่ากับสีมาทายคลิป รูมทัวร์เนาะก็คือมันนี่ใหายเขามาคอนโดไม่ความจริงกันใหญ่มาแบบช่องแทเดือนอะไรแต่มนแหละวันนั้นมีโอกาสถ่ายทุกคนเบิงโอเคมอนีเฮ่ากับชิมารูมทัวร์ให้ทุกคนเบิงว่าเออของไมอันนี้ยังแน่ไปเบองกันโอเคทุกคนเฮ่ากับจะมาเริ่มอย่างมุมมุมที่แบบมุมที่แบบเออเขามากเห็นแบบความจริงมันมุมของนางหลินบะความจริงมันแบบมันมันรวมน้ำกันเป็นแบบมันก็บทีมีแบบเออ บนปีแต่ว่าห้องบนนี้มันน่นอยหนึ่งนะแบบสองตารางเมตรสินะแลอเขาก็จะมันเริมจากอันนี้เป็นประตูเขามาประตูกะเออคีกาแล้วก็เออลำได้สามอย่างแล้วก็ซมี่โซฟาเออแล้วก็เป็นบอนนางลินกิตาของมัานนี้ึ่งบริเวณนดลนแล้วก็ชิคกียบอัดเลงให้ทุกคนฟังอยู่ว่างว่าทุกคนทีได้ฟัางเออแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนี้ก็ซิเป็น โตนางเฮดเดียขอามันนี่ความจริงห,หงันหงเขาไปได้หายมากเลยโตกับตามเพียเกษียนะของแต่งมานีกี่กล่องเฮแมนะมันนี่แต่งเองมีคมแต่งแบบว่ามันนี่พยายามยแต่งให้มันเป็นแบบสีอ่าขาวเทามินิมอเลเดนก็จะอันนี้ความจริงมันเป็นเป็นสีเทากับไปสื่อผ่าอันนีมาโปะโปะโป,ปมันเป็นชี้นเหลืองทุกคนเลยแบบโอ้ oh my god ก็เลยเออเอาสีเทามาโปกคือสผาามันทุกคนมันเป็นชี้นเหลืองแบบหมดกันความิมนิมอลแล้วนะคะเออเตียงนอน ทิ่นอนเทากับมินิมอลอยาบอกว่าแต่ละมือแบบนอนฟินแห้งแบบนอนจุ่เทียนหอมหอลับสบายถึงห้องสีรับบอฮอดหาสโม,มตัวมือก็ตามแต่ว่าต่อไปก็สีรับไ้ไลท์อ่าอันนี้ก็สีเป็นตู้เสื้อผ้าที่ทั้งในอาจจะเป็นกล้องขีเนือเพราะว่าเครื่องห้องแบบล้ายแห้งประยัดปรหยัดเขาเแบบานน้าไปเ,เครื่องมันนี่แบบล้ายแห้งตอนมีที่ใหญ่ไมอยู่คิดว่าเออเครื่องที่พ่อร่ะวาแต่ก็เอาเครื่องไปบริจาคนําก็กเลยเออพ่อ รายการอะไรก็ทิปเป็นเป็นบางที่บบบริเทายคลิปโดนเป็นทีวีล้วก็เ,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 วกเออนี่แหละทุกคนตามนั้นนันต้นไม้เทะเด้อหลายคนมูมาแล้วก็มักบอกว่าตนา้ตนไม้ปลอมต้นไม้เทะรายการอ่าเมื่อเดอะบอลทีพีเซนเข้าไหส่วนนี้เข้าไปทีวีส่วนาาวนี้ก็คือเข้าไปทีวีแล้วก็โซฟาแล้วก็เตียงนอนเนาะ แทนถ้าได้นั้นแทนแทนแล้วก็มุมนึงก็จะเป็นเพื่อนครูอาของเฮานะเขาเป็นเมนยิ่งทีเฮ็ดกินกินเองเออแบบที่นี่ไมโครเวฟอันนี้ต้นไม้ต้นไม้แทะคือกันบางไม้ทีเลื้ยน้อยนิดแล้วก็ตู้เย็นทีของกินกะหมดแล้วอ่ามองเขาเพราะเขาเป็นเมนยิ่งทีเฮ็ดกินนะทุกคนแล้วก็เออเขา แล้วก <Yeah>, okay. ็เจ็สี่แล้วมันเป็นซิงหลังจานเออเมื่อซีมีบอลเก็บเครื่องให้เห่าย่ลุม,มเป็นบอลเก็บเครื่องทำปัญญาญญาต์าาสัมภาระของเทาเข้าไปแล้วก็เลือของหน้ามนาะทุกคนอ่าแป๊บนึงคือถ่ายหน้าตัวเองห <laughs> ลาสุดอนต้องปินกล่องล้ามือมาทุกคนอ่าลาสุดทางคนเบิ้ลมันต้องปินอยู่แล้วปะซื้อนี่เนาะนี่ห้องน้เห่าเป็นยังคือบบเปิดไฟ <laughs> นี่ที่ยิ่งแบบว่าพญายามเก็บสัมภาระออกไปแล้วแต่กระย่งเลืยยอย,ย,าย้ายอยู่ย้ายเลือหลายอยู่เออห้องน้ำเป็นแคบหนึ่งดอกอประมาณนี้เนาะประมาณนั้นเ่าเลือยังอีกสุดท้ายอะระเบียงรีวิวระเบียง,เ,ยง <laughs> เออเปิดออกไปก็สิเป็นระเบียงทุกคนก็สะมีบก,ก,วกว่างภายในของมีวิวก็สิงามอยู่ออกไปก็เป็นวิวแบบสานาแล้วก็มันชีแบบว่า เนียมเห็นห้องผู้อื่นนะเวลาเขาออกไปตาเครืองเ,เขาเนี่ยมโบเหแบบ็นเป็นมุมแบบเออมุมลับแต่บางวันก็จะโบเปิดออกไปเพราะว่าเดียวคนบิริกสิบัเขาอยู่คนโดดเดเนาะเออเดียวนนายากบมาอาห้องนอนนี่ก็จะเป็นวิวคือการออกไปกับเออวิวงามอยู่แล้วก็มันจะมีแบบอืมที่นันนี่ประมาณนั้นเนาะ และหันก็เป็นรูมทัวร์ค่อมันนี้เนาะเป็นรูมทัวร์แบบงงๆคือวันนี้หากก้างกระทรงไฟนอลแล้วเมื่อวานนี้ก็คือแบบว่าพี่เทอร์เมื่อวานนี้ยขนาดแล้วก็ฟ้ามวมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งภายในมือน,นี้เลยห้องกระเมียนเนี่ยบะเมียนเน่มื้นที่ทั้งนั้นเป็นแบบมันยังมันหยาดอยู่ยก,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 ก็ชิมาเบ,บาภาพลวมให้ทุกคนฟังอีกเทธอนึงเนาะก็กะคอนโดนี่เขาก็จะเปิดให้ค้าเลยก็เปิดให้เศร้าเชิงมนต์อีกอะเศร้าขนาดของห้องจะอยู่ทีเศร้าสองตารางเมตร จะมีเซอร์วิสหลายอย่างเนาะมีฟิตเนสมีชช่าวานา้ำมีห้องเต้นบาบาบาห้องโยคกะการาคาจะอยู่ทีบวคานาดคาไฟ่ค่ะ้นกลางบกลบที่หมื่นหนึ่งเนาะกะรสาเหตุที่มอนใหญ่มา่ากวันเก่ากันยอนว่าเพื่อความสะดวกสบายของตัวเองเพื่อความสบายใจยอนว่าอ,อ คือบุม๋มเอนมาบเกาวนบอด,ดีหรืออะไยังไงแต่แบบมันหอดเวลาที่เขาตรงใหญ่ฮะทุกคนด้วยคี่มอหนีเฮดเบียนะบางทีมอหนีกับเดิร์กยังซันจิเขาก็เลือกบวนที่เขาสบายใจฮะนะคืออยู่นี่เขาจะมีเซอร์วิสดีนี้ระบบห้องมันจะเป็นแบบเออคีการ์ดประตูยังกับแบบคีการ์ดแล้วก็ที่นี่ย่าเราพอแบบยามเค่งทำให้คนนอกเขาก็ต้องแลกบัสเน,น,นี่ยเฮเออมันเครื่องมันปอนลอดภัยเขากันใหญ่ามากเพื่อความสบายใจของเขานนั่นแหละทุกคนคือเออสาเฮด ก็จะประนั้นการเดินทางไปหม่บอการนางวินไปนางมันจะอยู่ฝา่เดียวกันกับโมอเลยนะแล้วก็จะนางวินไปมันก็บริไดนะ้ใกล้หรอแต่ว่าทั้งขางทั้งขานคอนโดนะค้างหมอนะมันจะมีห้องงานหนึ่งที่แบบว่ามันมีกินโบเออร์นวยแบบเออทั้งย่างไปมันก็สีได้กินเพราะฉะนั้นนางวินไปดีกว่าเขาก็บนางวินไปกับทิมหาบาทก็จะประมาณนะั้น มเมื่อเลตีนี้เหลือใช่เปล่าเ,ลาเรื่องเลืองบอเลยใทุกคนนะครับว่าชบอเรื่อนยังมื่อนีตุยขึ้นมาทุกคนมีแต่คนคอมเมนต์ว่ามื่อนีตุยขึ้น,ม,น,นมืออ่อนีชิไปรถความอวดแล้วเป็นยังเดี๋ยวมเนื่ลดครถมึ้นยี่ห้อรถไปรถมาอยู่หมดปีเพระาระว่าเปิดเทอมน้ำหนักขึ้น เดี๋ยวถีพัญญา,ายามทาคลิปออกมาให้หลายๆต่อจากนี้ทุกคนจะได้มีคลิปเบิงทุกอาทิตย์เลยสัญญา <c oughs> กิร์มอนีกาขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพนเนลลกมอน,นี่ไลฟ์ชาแนลเลยวกะมอนี่ไลฟ์ในไอจีนะเด้อดอาจจะมีเนี้ยให้ติดตามในวันี้อาจจะมีของอให้ฟังฝากไปติดตามกันแน่ขอบใจทุกคนที่ติดตามบายเจอยก,กันคลิปต่อไป